ผมเข้าไปในโลกโซเชียล เพลิดเพลินมากกับไอ้ขอบข้างจอ มันจะเด้งขึ้นมาดึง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 ไอ้โฆษณาขายของอะ พวกเด้งขึ้นมาบางทีก็ขายครีมบางทีก็ขายของอะไรเกี่ยวกับสิบแปดบวกพวกเนี้ยต้องไปดูมันหน่อยคลิกไปดู เจอโลกใบใหม่นะ เป็นโลกของ บทกวี เป็นโลกของจินตนาการกับ Product เอามาหลอมรวมกันทำของขายเร่งอกฟูรูฟิต นะ เร่งอกฟูรูฟิตแน่นกระชับระงับกลิ่นแฟนติดใจหน้าขาวใสไร้สิวฝ้ามีออร่าท้าพิสูจน์คลิก เรามาดูครีมนี้กันอย่างช้าๆนะครับสมมติคุณไปสั่งซื้อมาคุณได้มาหนึ่งกระปุก เร่งอกฟูอ่ะ เร่งอกฟู เร่งอกฟูถูไปเร่งอกฟูรูฟิต ยังไงเร่งอกฟูรูฟิตแน่นกระชับระงับกลิ่นแฟนติดใจหน้าขาวใส ไร้สิวฝ้ามีออร่าท้าพิสูจน์ครีมเตี่ยอะไรของมึง ต่อไปผู้หญิงไม่ต้องมีปัญหาเรื่องแบบศัลยกรรมแบบศัลยกรรมหน้าอกแล้วต้องเจ็บป่วยแล้วนะนึกออกป่ะ ลูกอมนมโต มันคิดขึ้นมาแล้วคุณกลับไปคลิกดูได้ลูกอมนมโต สามวันตึงหกวันคัดเก้าวันตุ้มตะลึงนมโตโอ้แค่เคี้ยว ทุกวันนี้เราจะนมใหญ่จากการอมลูกอมเท่านั้น กลับไปสองคนนี้หนูไปอัดมาเลยห่อหนึ่งให้ไว น้ำหอมฟีโรโมนเรียกรักแซบเวอร์สิบแปดบวก ดึงดูดทุกเพศทุกวัย ทอมดี้เลสเบี้ยนกระเทยกระทิงชายหญิงอารมณ์ตกมันแฟนรักแฟนหลงทั้งคืนปลุกความหืนในตัวแฟน ซื้อวันนี้แถมชุดนอนไม่ได้นอนคลิกก่อนเสียวก่อนถ้าได้นอนยินดีคืนเงิน น้ำหอมฟีโรโมนของมึงกูก็ทึ่งแล้วนะแต่ไอชุดนอนไม่ได้นอนนี่คืออะไรวะเนี่ย ไปถามลูกน้องว่าเฮ้ยชุดนอนไม่ได้นอนคือ อ๋อเฮียก็ชุดแบบ อืมใส่แบบยั่วยวนไงเฮีย แล้วเพื่อก็เพื่อแบบผู้ชายเห็นเขาแบบอืมก็ถอดไง คุณผู้หญิงฮะ คุณไม่จำเป็นต้องไปเปลืองตังค์ซื้ออะไรอย่างนี้นะ พวกผู้ชายมันไม่ได้ยากเย็นอย่างนั้นหรอกถ้าคุณอยากจะยั่วมันคุณอาบน้ำออกจากห้องน้ำมา โยนผ้าขนหนูลงแม่งเดินไปทงทงโยนตัวเองไปที่เตียง เอ้ยร้อนอ่ะ ไม่รอดหรอกฮะ ผู้ชายมันหื่นทุกห้านาทีอยู่แล้ว